คือจานหน่อยแท้ บ่แซ่บ มาพี่น้องตำบักม่วง เดี๋ยวเขาบอก
อันพริกฟ้าแดงทุกกัน
เอาแบบนัวๆเนาะ
จ้ะ
ปานพี่น้อง
อือ
บักม่วงบักม่วงเฮิมสำได้อยู่นี่ อิหยังอีก
ใช่กับปูไป
อย่ามาสอ สิเฮ็ดให้กินดอก
บักม่วงสมป่ะนี่
ฮะ
บักม่วงสมป่ะ
มันซิมนะ
สมบ่บัด สมบ่
บ่ได้เว้าเล่นเด้
ผู้ใดกินแน่ก็ อุ๋งอิ๋งก็กินเนาะเสียงดีๆอะ
แม่นจ้ะ บ่เป็นหยังเพิ่นวิจัยมาแล้วว่าผงชูรสบ่ได้เฮ็ดให้ผมร่วง
จริงใครบอกว่าผมร่วง
จริง
กินแล้วอายุยืนด้วย
แม่น
พี่
แม่นมันจะ
อูนาเราอะมัน
เสียรสชาติ
ก็ได้ ไม่ต้องเอาหวานเนาะ คือจานหน่อยแท้
สองจาน
บ่
ตักจานเดียวมันบ่พออิ่มดอก
เอาอันนั้นมาห้อย
อิหยัง
บักถั่ว รู้จักบ่บักถั่วเคยกินบ่ แม่นละจ้า อันนั้นมันกระเทียม
ใส่เยอะไหม
โรยแบบสวยๆนะ เฮ้ย เห็นมันผู้ดีผู้ดีคือเจ้าของนะ <laughs> มาตักลุยเลย เออ เด็กเสิร์ฟนี่ เราเปิดร้านอาหารนะพี่น้อง
พอปะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงโภชนา
ไปถือไป
เรียบร้อย
เอา
เอานี่น้ำบ่
ถือไปก่อนสิพี่อีทเปิดได้ไหมลูก
ขึ้นบ่
ปิดไม่ได้ค่ะ เปิดได้
ตักไป
ไปกันค่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยว โอ้ยเนาะ บอกกันเทื่อสองเทื่อ
เพราะว่าระยะมันมีฉากให้ เอาแป๊บฉาก
พี่ยาวอย่าไปไกลนะ น้องไม่เจอ
เราจะไปนู่น ไปเวที เราจะไปหาที่ได้
อยู่ตรงไหน
วัดเนี่ย ไกล
อันนี้มันกากหมู
ไกลกี่โลอ่ะพี่
20
นี่
อ๋อ 20 ไม่ไกล ได้อยู่ ถ้าไม่ถึง 100 ไม่นับว่าไกล
นี่ นี่
ถึง 100 ไม่นับว่าไกล
แม่น
มันจะมีอะไรแซ่บ
นี่พี่น้อง คือได้หน่อยเถอะ แซ่บ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
แม่น
อู้ แซ่บอีหลี จริง
ทำว่าแซ่บเพื่อพี่อีทเด้อ
ว้าย อย่าว่าบ่แซ่บ ชูรสเครื่องกระป๋องหุ่น
จังบ่
อร่อยมากเลยเนาะ ท่านใส่ปูดองอะไรทั้งแสบคน
อืมเสียงไหม
อีหลี
เอามา
เอ้า ก็สร้างแล้ว
เอาปอมแปมมานั่งกินน้ำ
มาแม่
อ้าย
เห็ดเป็นเสงี่ยมเจียมโตคือเลยเถอะ อันนี้มันถือกล่องมาเดินห้องแจกๆอยู่ อันนี้มันถือกล่องมันเป็นจังหนึ่งกับเจียม
ไอ้ก็อย่าไปพูดแบบนั้นเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดกัน
อืม
หนึ่งห้องลงใส่สอนแล้ว รู้สึกแบบอีก
แค่หมูนี่ฟรี
อ๋อเหรอ
มาแม่
มาแม่
เฮ้ยเขาจะเหม็นปากเราไหมเนี่ย
มาแม่ฟอด พอแล้วพอแล้ว เนาะ เข้าหลังกล่องแล้ว
เมื่อหลังกล่องกล่องแล้วก็ถ่าย
แซ่บ